สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพอกับบ่าวเก่งอีกแล้วครับ วันนี้ วันนี้ก็ พาลงทงลงทาครับคือเก่าพี่น้อง ก็นี่ครับไม้เฮ้า ทงหน้าเลยครับเดี๋ยวจะใส่นี่แหละครับตามกันแท่หน้านี่ไป ก็มีปลาอ้อยน้ำครับ ผสมไป ก็ใส่ได้มาหลายหลังแล้วครับพี่น้อง เอามื้อนี้เอาเบ็ดมาห้าสิบหลังครับ ก็เป็นเหยื่อเขียดที่เก่าพี่น้อง ก็ ตอนเริ่มเอ่อตอนที่เริ่มใส่นั่นบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ฝนมันเพิ่งหยุดครับพี่น้อง ฝนตกมาพอลิ่นๆนี่แหละ ก็เลย เอ่อใส่มาก่อน นี่ครับไม้เฮา เป็นปลาเขานี่แหละครับ ก็ ไม้นี่ก็ เคยใส่แล้วครับ เคยใส่ฟังนู่นครับพี่น้องนี่ เนี่ย เอ่อเป็น เอ่อเบ็ดโฟมครับพี่น้อง ที่หากันตาเหลือกครับคลิปที่แล้วนี่แหละ อันนี้ก็ มาใส่ฟังพี่ครับ อันนี้ก็ฝนกันเล่นๆอยู่พี่น้องบ่ฮู้ว่าจะได้ถ่ายบ่พี่น้อง ไปเดี๋ยวผมขอตัวใส่เบ็ดก่อนครับ มันจะมืดจะค่ำพี่น้องเดี๋ยวรอลุ้นครับ เดี๋ยวแรงนี้จะพาพี่น้องมายามเบ็ดคือเก่าพี่น้อง ครับผมรอติดตามนะพี่น้อง มันแม่นยังเหรอพี่น้องผมว่ามัน ป่ามันสวบคือติดเบ็ดนี่ เบิ่งดู โอ้ย โอ้ยปลาคอหน่อยพี่น้อง นี่ครับ ปลาคอหน่อยพี่น้อง เออ ยังใส่บ่แล้วเลยพี่น้องโอ้ นี่ครับ กำลังแดดเดียวพี่น้อง เอาเก็บก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันจะมืดจะค่ำซะก่อน ครับผม ก็ ใส่บ่หมดครับเหลืออยู่ เก้าหลังสิบหลังนี่แหละพี่น้อง เพราะว่า จงเขียดไว้ ยามกลับนะพี่น้อง เพราะว่าเขียดว่าพ่อครับ เดี๋ยวจะมาใส่ต่อขึ้นนี่ครับเดี๋ยวจะใส่หนวดแล้วครับ ตรงไปพุ่นละ นี่ครับใส่ ใส่ไว้น้ำไหลนี่ครับ จุ่มไว้นี่หลายขั้นอยู่พี่น้อง เอาไปพี่น้องเดี๋ยว ยาม กลับเลยครับ เพราะว่า มันมืดแล้วครับ นี่ละไม้ที่เฮามาใส่ เบ็ดโฟมเรามันหาตาเรือกับพี่น้อง ไม้นี่ละ ไป ยามเบิ่งดิสักรอบ เบิ่งหลังนี่กันพี่น้อง เออ ขอหน่อยแล้วครับ โอ้ยมืดแล้วพี่น้องไฟกับบ่ได้มา อ่ะปลดปลาก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ มาพอกับบ่าวเกงตอนดึกๆพี่น้อง เดี๋ยวพาไปยามเบ็ดพี่น้อง ลุยหลังแรกกันเลยครับ โอ้ย เป็นไงเนาะ ฮึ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  เอาละพี่น้องเอาละโอ้โหโอ้โห โอ้ โห นี่ยังอ่ะ มันคือยังอ่ะ มันแม่นปลาบ่ล่ะพี่น้อง โอ้ปลาพี่น้องปลาปลา โอ้ยังงามเลย ลากขึ้นโคกกันพี่น้องมีแต่น้ำ พี่ โอ้ ยักเลยเดี๋ยวเดี๋ยว มัดถุงก่อนพี่น้อง โอ้ จะหลุดแล้วตัวนี้ โอ้โหโห ตัด ใส่งามอยู่พี่น้อง โอ้ พี่น้อง โอ้ พอดีมือเลย โอ้มันจะหลุดเลยพี่น้อง ใส่กันครับ ตอนแรกเขียดกับพ่อพี่น้องหลายหลังอยู่ที่ ขาดเนี่ย เอาตัวแรกแหกหมานมาเลยพี่น้อง เอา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  เอา เอาพี่น้องเอาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว มัดถุงไว้ก่อนเดี๋ยวเขียดมันจะออก ถุงปลากับถุงเขียดถุงเดียวกันแล้วครับมื้อนี้ มาแล้วครับโอ้ใส่งามๆเลยพี่น้อง เอาขึ้นมาได้ โอ้ นี่ครับ อืม โอ้ใส่งามๆพี่น้อง ขี่มาม่าอยู่ ใส่มันเนี้ย อืม ใส่แล้วพี่น้อง สองแต้มแล้วพี่น้อง แต้มงามๆ อืม ได้ยินเสียงป่าอยู่ข้างหน้าเลยพี่น้องตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่ เฮ้ยได้ยินเสียงป่ามันอยู่เฉย โอ้ เป็นสภาพนี่แหละพี่น้อง เอาเอาเอา อืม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 โอ้บักใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ใหญ่เลยพี่น้อง อืม ใหญ่เลย โอ้ยจะหลุดแล้วพี่น้องเลย สมพอได้ยินเสียงตุ่มตามตุ่มตามอยู่ โอ้มีแต่บักใหญ่ๆเลยพี่น้อง ไม้นี่ ไม้เก่า แต่เปลี่ยนเหยื่อ เอาเอา เอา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  เอาเลยพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วพี่น้อง พันพี่น้องพัน โมเมนหมื่นพี่น้องพัน โอ้โห ตัวงามๆพี่น้องมือนี้ เดี๋ยว วางก่อนโอ้โห มัดก่อนพี่น้องเดี๋ยวเขียดมันจะออก นี่แต่ตกงามๆพี่น้อง โอ้ได้การได้การ เอา เหยื่อปลาหมึกมาหล่อละเอาเขียดมาใส่นี่ เอาได้การพี่น้อง เอาเก็บก่อนพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งหลังนี่พี่น้อง ปัด จนท้องขาวองลองเลยวะ มันจะติดตั้งแต่ปุ่นละ หัวคำ อืม ยังยัง โอ้หลังพุ่นก็ติดพี่น้อง พุ่นพุ่นหลังพุ่นก็ติด นวบนวบอยู่พุ่นพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหลังนี่ก่อน นี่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  ขาวขาวดิพี่น้อง เนี่ยขาวขาวดิ โอ้พี่น้อง บักใหญ่เลย แต่ตายแล้วพี่น้อง โอ้โห กำโบหุมครับ ตายแล้ว โอ้ถ้าบ่ตายคงจะบ่ได้กินมันหรอกพี่น้อง แห้งหลายโอ้พุ่น ตัวพุ่นก็ติดอยู่พี่น้องพุ่นหลังพุ่น เดี๋ยวเดี๋ยว อืม เอาอันนี้ปักไปก่อนก็ได้ เอาเอาไว้นี้ละ บักไงเลย เอาหลังนี้ก่อน ใช่อ่ะ อืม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  อืม โอ้ตัวงามๆพี่น้อง อืม กินลึกบ่ สำรวจดิ อืมมีดดามเลย จังแท้ เอา ปลดน้ำกันหนึ่ง อืม เอา อยู่กับบักเบิ่มนี่ โอ้ ตัวนี้ แต่ติดน้อยเดียวเลยพี่น้องนี่ ติดแค่ปากนี่น้อยเดียวนี่ มดแห้ง <laughs> โอ้สมพรบ่ออกเด้อนี่ มันติดเอียงอ่ะ โอ้ เข้มตัว ปาดบักไงเลยพี่น้อง อืม สมพ่อมัน บ่รู้ตึก ติดน้อยเดียวกับแมนอยู่มันติด โอ้บักใหญ่ เสียดายมันตายก่อนพี่น้องเอาใส่ถุง ใส่ถุงก่อน วางก่อน ตายแล้วดอก โอ้ มื้อนี้มีแต่บักเบิ่มๆเลยพี่น้องโอ้ยเนี่ยใส่ถุงบ่ได้ <laughs> ไงโพด เดี๋ยวไปอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยว ล้างมือก่อน เลิกบ่ละตัวนี้ ให้เบิ้ง เออ ใจเย็น โอ้บ่เลิกมาได้ อืมได้ใส่จักเทื่อในครีม แม่นเอามาก็ติดรถติดรถ เออเออโอ้มัน โอ้ บ่เกรงใจครีมกันเลยวะ เอา โอ้ เบ็ดเสียเลยพี่น้อง บิดแห้งโพด เอาพี่น้อง เดี๋ยวเบิ้งเอาเดี๋ยวเบิ้งหลังต่อไปครับ ลุ้นกันต่อพี่น้อง เอา ตัวนี้เบ็ดหายไปใส่ เอา เบ็ดหายพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห่วยมีใหญ่กว่านี้อยู่บ่ โอ้ยผุนขั้นเบ็ด โอ้น ก็ดึงคักดึงแน่แท้ โธ่เสียบแน่นปานใดก็ยังเอาได้เนาะ พี่ ฮะ มึงดูมันเอียง ดึงไปนี่ ใส่ โอ้ยโตแค่เนี้ย โอ้มึงถอนขั้นเบ็ดได้ไอ้ยะ มันคักแถบป่าแถวนี้ โอ้แต่โตงามอยู่ บ่ขี้ลายดอก โตงามโตงาม สามโตโลนี่แหละพี่น้อง แต่มันคือสามารถดึงลากเบ็ดได้จังวะ เนี่ย บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาโอ้ จะเต็มถุงแล้วพี่น้อง เออหมานหมานมือนี่หมาน มันอยู่มันอยู่ อันนี้มันเป็นน้ำไหลพี่น้อง ก็ใส่ไว้ในร่องน้ำไหลนี่แหละข้างๆโอ้ เอาพี่น้องเดี๋ยวใส่เสียบเงี้ยก่อนครับ ครับพี่น้องก็ยามเบ็ดแล้วแล้วครับ เดี๋ยวค่อยไป สรุปตัวปลาอยู่ หม่องพักนะครับพี่น้อง ขากลับกะเดี๋ยวสิ เดิน ยามกลับอีกรอบนึงพี่น้อง เดินยามกลับไปเลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ก็จะไทย ให้เบิ้งแต่ไอตัวใดดึงดึงนะพี่น้องขากลับนี่ ไปพี่น้องไป มาทางนี้พี่น้อง เออ มาอีกแล้วพี่น้อง โอ้โหเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด อ๋อ อ๋อ กอตาเลย ตรงงามๆพี่น้อง อันนี้ยามกลับมาซื้อหรอครับ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งแต้มอยู่ข้างเทิงคนพี่น้อง ครับพี่น้อง แต้มของเราขึ้นนี่ครับ มีแต่ใส่งามๆเลยพี่น้อง นี่ พี่เบิ่ม ได้มาจากตัวนี่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดแต้มครับพี่น้อง เมื่อตอนหัวค่ำก็ได้มาปลาข้อน้อยมาสามแต้ม สิบเอ็ดแต้มครับคืนนี้โอ้มีแต่ใส่งามๆพี่น้อง ตัวนี้ถ้าถ้าบ่ตายนี่ก็คงจะบ่ได้หรอกพี่น้อง ตัวนี้น่าจะ เกือบโลครับ น่าจะเกือบโล อันนี้น่าร่วมร่วมแล้วน่าจะ ได้อยู่เกือบสามโลพี่น้อง ร่วมหมดนี่ พอ หิวมานี่ก็เบิ่งน้ำหนักมานำก็คร่าวๆครับเกือบสามโลพุ่นละ ประมาณอยู่ครับคืนนี้ ก็เป็นเหยื่อเขียดครับ อ่ะคืนนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องเดี๋ยวมาพอกันตอนเช้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง ก็มาพ้อบ่าวเก่งกันตอนเช้าๆนี่แหละครับเบิ่งครับ มืดฟ้ามัวดินมาเลยพี่น้อง โอ้ยหมอกฝนครับ จะถ่ายได้บ่พี่น้องเอ้ย ครับบ่อะไรยายห้างพี่น้องไปยามเบ็ดกันเลยเช้านี้ครับ เดี๋ยวเบิ่งเช้านี้ว่ามันจะหมานบ่ เบิ่งแล้วนี่พี่น้อง เออ มาแล้วครับ ถือจนตายพี่น้อง แต้มแรกแหงหมานเข้ามาละ วาดกินลึกแท้ เอาเก็บก่อนพี่น้อง หลังต่อไปเลยพี่น้อง เอาเอาเอา เอาเอาเอา เอา เอา ดึงคักแท้ โอ้ มาแล้วครับพี่น้อง แตกงามๆอยู่พี่น้อง เอาเอาเอา เอา เอา โอ้โอ้ดึงคักแท้ โอ้ ตัวงามอยู่พี่น้อง อืม ตัวงามๆเลยครับ เอ๊ะมันอยู่ในป่าอ้อยนี่บ่ป่า ป่า ขึ้นน้ำท่วมครับ อยู่ใส่ โอ้ลึกคักเอาเก็บก่อนพี่น้องเอา เอา เบื้องหลังนี่พี่น้อง โอ้โอ้โอ้ โอ้ มาแล้วครับ โอ้ หัวงามเลยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งใจเย็นใจเย็นมันจะหลุด ใส่ถุงกัน ปลอดภัยไปก่อนแล้วพี่น้องโอ้ตัวงามพี่น้อง ตัวงามๆเลย เบื้องหลังนี่พี่น้อง โอ้ โอ้ ถือกันตายเลยพี่น้อง โอ้ตัวงามๆเลยครับ ถือจนตาย เอา เอาเก็บก่อนพี่น้อง เบื้องหลังนี่พี่น้องผมก็นึกว่าแต่บ่มีป่า <laughs> เออ ตอนแรกก็นึกว่าแต่บ่มีดอกครับเห็นนิ่งๆ ก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง โอ้เดี๋ยวเด้อแป๊บนึงเด้อพี่น้อง ไปพันเขา นี่ครับเห็นนิ่งๆพี่น้อง เอาเก็บก่อนพี่น้องเดี๋ยวมันจะหลุด ครับเช้าเช้านี่ก็ได้มาหกแต้มพี่น้อง ก็ พอได้หมานอยู่พี่น้อง เมื่อคืนนี้เฮามายามก็ได้ไป สิบสองแต้ม รวมกับนี่อีกหกแต้มเป็นสิบแปดแต้มพี่น้องหมานอยู่ครับ มีโตงามๆครับผม เบ็ดเฮาใส่บ่เบิดครับเมื่อคืนนี้ เหลืออยู่สิบหลัง ใส่ไปสี่สิบหลังครับก็ มีเบ็ดง่างเบ็ดหยังก็หลาย หลายดวงอยู่พี่น้อง นี่ครับ ใส่ในป่าอ้อยนี่ แล้วก็หน้าเขานี่ครับแปลงนี้แหละ ส่วนมากปลาอยู่ในป่าอ้อยหลายครับเพราะน้ำมันยังไหลแล้วก็น้ำท่วมอยู่ ก็ไหลลงมาห้องหน้านี่แหละครับ ครับคลิปนี้ก็ อำลาพาจากกันแล้วพี่น้อง ก็ถ้ามาคลิปนี้ก็กด ไลค์กดแชร์ให้แน่พี่น้องกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้นำแน่ ก็ ฝากช่องน้อยๆไว้นำสักคนพี่น้อง อ่าไป เช้านี้ก็ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ